สำหรับการปฏิบัติ เราต้องมาคิดถึง ตัวของเรา คือคิดถึงความเป็น ส่วนสัตว์ ของการปฏิบัติ ว่าการปฏิบัติของเรา มีส่วนสัตว์ ที่เป็นไปในทางที่ดี อย่างไรบ้าง เมื่อเรามาคิดถึงความดีแต่ละอย่าง ที่เราทำ รู้จักว่า ความดีในตัวของเรานั้น มีอะไรบ้าง มีประมาณเท่าใด ถ้าเราไม่มองเห็นความดี ที่เราทำ เราจะไม่รู้จักว่า ความดีนั้นนั้น ดีได้ ในระดับไหน เมื่อเราไม่รู้จัก ระดับของความดี เราก็จะไม่รู้ว่าความดีนี้ เสื่อมลง หรือเจริญขึ้น หรือคงที่อยู่ เราต้องมา ใคร่ครวญพิจารณาสำรวจ ความดีความชอบ เท่าที่ทำไปแล้ว คือการสำรวจเราก็มาดู ความดีในทางด้านกาย ด้านวาจา และด้านจิตใจ ไม่ใช่ว่า เราทำดีเพียงอย่างเดียว ชิ้นเดียว แล้วเราจะถือว่าเราดีเลย หรือดีสมบูรณ์บริบูรณ์ นั้นยังไม่ถูก เพราะผู้ปฏิบัติทั้งหลาย จะต้องรู้จักทั้งดีทั้งชั่ว ทางที่เป็นไปเพื่อความเสื่อม ทางที่เป็นไปเพื่อความเจริญ หรือรู้จักทั้งความเสื่อมทั้งความเจริญ การดำเนินข้อปฏิบัติจึงจะเป็นไปด้วยดี ถ้าไม่อย่างนั้น การปฏิบัติ จะไม่เป็นไปเพื่อความดี เพื่อความสมบูรณ์บริบูรณ์ คือว่ายังไม่ถูกต้องตามองค์ของมรรค เพราะมรรคทั้งแปดนั้นก็แสดงถึง ศีลสมาธิปัญญา ประกอบส่วนจากกายวาจา และใจ รวมทั้งกายวาจาใจ อยู่ในองค์มรรค การดำเนินมรรคจึงเป็นไป ด้วยกายวาจาใจ หลักปฏิบัติก็อยู่ที่กายวาจาใจเท่านั้น กายนี้ ชอบหรือไม่วาจาชอบหรือไม่ จิตใจชอบหรือไม่ กายจึงมีว่า สัมมากัมมันโต การงานชอบ ท่านหมายถึงความปฏิบัติทางกายนี้ให้เป็นความชอบ คำว่าชอบ เราจะต้องมาชอบ เราจะต้องมา ค้นมาคิด คือทำความ เข้าใจ เราจึงจะปฏิบัติกายของเราให้เป็นไปในทางที่ดีที่ชอบได้ จึงจะเป็นสัมมากัมมันตะ จะทำกายของตนให้ชอบทำสิ่งใดชอบ เราจึงมา วิจัย กายของเรา ให้รู้จักว่าทำอย่างนี้ชอบทำอย่างนี้ไม่ชอบ ทำอย่างนี้ถูกทำอย่างนี้ผิด เราต้องรู้จัก การนั่ง เราก็รู้จักว่านั่งผิดนั่งชอบ ยืนผิดยืนชอบเดินผิดเดินชอบ นอนผิดนอนชอบ นุ่งผิดนุ่งชอบ แสดงกิริยาอาการ ผิดหรือชอบ เราต้องมา พิจารณา ให้รู้จัก ผิดหรือถูก ในใจของเรา ไม่ใช่ว่า เรานั่งอย่างไรเราก็จะเรียกว่าชอบหมด นั่งใน สถานที่ไม่เหมาะสม มันก็ไม่ชอบ เรียกว่าที่ไม่ควร แก่ฐานะ ที่เราจะต้องนั่ง เมื่อเราไปนั่งมันก็ไม่ชอบ นั่งชอบก็คือนั่งถูกต้อง เมื่อเรานั่งในสังคม แต่ละสังคม เราก็ต้องรู้จัก นั่งในสถานที่แต่ละสถานที่ เราก็ต้องรู้จัก สรุปแล้วว่ายืนเดินนั่งนอน ต้องประกอบด้วยกาลเทศะ สถานที่ ความเหมาะสม เราต้องคิด คือให้รู้จัก ในเจ้าของเอง ไม่ใช่จะคอยให้แต่คนอื่นบอกทุกกรณี เป็นไปไม่ได้ เป็นแต่เพียงเราฝึกพอเป็นแนวทางเท่านั้น บรรดาผู้ไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ท่านก็บอกเพียงว่า เข้าไป นั่งในที่สมควรแก่ตน เท่านั้น ถ้าเราไม่คิดเอาเราก็ไม่รู้ว่าอะไรเป็นสมควรแก่ตน เราเลยไม่เข้าใจ ถ้าเราไม่คิดถ้าเราคิดเราก็รู้จัก สมควรหรือไม่สมควร จิตนี้จะสำนึกขึ้นเองด้วยความรู้สึก เรียกว่าสัมปชัญญะ มีความรู้ตัวอยู่เสมอ รู้ว่าควรไม่ควร การยืนก็เหมือนกัน ยืนถ่วงขา หรือยืน เอาขาชิดกัน ตามแต่กรณี ทีนี้ถ้าอย่างผู้หญิง ไปยืน ห่วงขาออกห่างๆกัน เขาว่าเป็นกิริยาหยาบกิริยาไม่ดี เป็นหญิงกาลกันนี หญิงคนชั่ว แต่นี้ชายก็เหมือนกัน อย่างนักบวช ท่านจะไม่นิยม ยืนห่างขาออกไปห่างกันอย่างนั้น ต้องยืนก็ยืนด้วยความเรียบร้อย จึงจะเรียกว่ายืนดียืนชอบ ยืนเหมาะสม และก็เกี่ยวด้วยสถานที่อีก ที่ควรยืนหรือไม่ควรยืน ยืนแล้วที่ควรหลีกเราก็ต้องหลีก เคลื่อนย้ายตามความเหมาะสมอีก ทางนี้เป็นระเบียบเป็นธรรมเนียม เราอยากจะดีแต่ทำไม่ถูก ดีไปไม่ได้ นี้เกี่ยวด้วยกายที่นี้การกระทำของเรา หมายถึงว่าทำนั้นทำนี้ ทำการทำงานหรือทำข้อวัดปฏิบัติปู เพื่อการอาสนะ ทุกอย่าง กิริยาของกาย ต้องให้เป็นไปเพื่อความ เรียบร้อย จะเป็นทางขาทางมือทางแขน ตลอดถึงการใช้กิริยา กิริยาของมือกิริยาของ แขนของขา ของเท้า หรือกิริยาของตา กิริยาของหน้า แต่โดยเฉพาะคนเรา กิริยาส่วนมาก บ่งบอกอยู่ที่ ใบหน้า เป็นคนมีความสุขหรือเป็นคนมีความทุกข์ เป็นคนมีธรรมหรือเป็นคนอธรรม จะได้บ่งบอกที่ กิริยาของใบหน้าหรือสีสันวรรณะ ย่อมบ่งบอก คนโง่หรือคนฉลาด ก็บ่งบอกอยู่ที่นั้น เป็นส่วนที่จะต้องดูกัน ท่านจึงว่าดูคนให้ดูหน้า เพราะที่หน้านั้นเป็นที่สังเกตเป็นที่พิสูจน์ แต่รู้จัก ถึงน้ำจิตน้ำใจถึงความประพฤติถึงความเป็นอยู่ ถึงคุณธรรม ว่ามีธรรมหรือไม่มีธรรม เหล่านี้เราจะต้องสำรวจไปหมด สำรวจกาย แล้วก็สำรวจวาจา วาจาต้องสำรวจถึงคำพูดเสียงพูด คือเสียงพูดมีน้ำหนัก คำพูดมีเนื้อหา นี้เป็นหลักที่สังเกตที่เราจะต้องดูคำพูด ว่าคำพูดของเราเป็นลักษณะไหน เป็นดีหรือเป็นชั่ว จิตใจของเราก็ดู ความคิดของเรา ว่าความคิดของเรานั้นเป็นธรรมหรือไม่เป็นธรรมคิดดีหรือไม่ดี เราก็ดูความคิดของเราอีก เมื่อเราได้สำรวจกายวาจาใจของเราแล้ว เราก็จะรู้จักสัดส่วน ของความดีและความชั่ว ที่ดีเราก็มองเห็น ที่ไม่ดีเราก็มองเห็นมีสัดส่วนอยู่คนละอย่าง เราจะไม่ได้หลงความดี ไม่ได้หลงความชั่ว คนที่หลงความชั่วว่าเป็นความดี ก็มี คนที่หลงหลงความดี อย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วจนไป ยก ตัวของเราจนเลิศลอย แต่ก็ดีบางชิ้นบางอย่าง เราก็จับเอาเท่านั้น อันนี้เรียกว่าจิตนี้ยังไม่ยุติธรรม คือเราไม่ได้พูดตามความเป็นจริง ไม่ได้ ไม่ได้รู้ตามความเป็นจริง ก็เรียกว่าหลงดี มีดีก็หลงดี ดีอย่างเดียวสำคัญว่าดีทั้งหมด อย่างนี้ก็ไม่ได้ ผู้ปฏิบัติต้องรู้จักสัดส่วน ว่าความดีของเรามีน้อยมากแค่ไหน มีกี่เปอร์เซ็นต์ ที่เราทำดีไปได้ เพราะความดีไม่อย่างเดียวต้องประกอบส่วน ดีด้วยการรักษาศีล ดีด้วยการเจริญสมาธิ ดีด้วย ปัญญา ดีด้วยคุณธรรม เราต้อง รู้จักสัดส่วนของความดีนั้นๆ แล้วเราก็ไม่หลงดี คือรู้ดี ไม่ใช่หลงดี ดีเท่าใดเราก็รู้ว่าเราดีได้เท่านั้น ดีบางอย่างเราก็รู้ว่าเราดีได้บางอย่าง ไม่ดีบางอย่างเราก็รู้ว่าเราไม่ดีบางอย่าง อย่างนี้เรายังไม่ดี เมื่อเรารู้อย่างนี้เราก็จะได้พยายาม ทำความดี อะไรที่ไม่ดีเราจะได้ ได้ถอนออกจากตัวของเรา และเราก็จะได้ระมัดระวังไม่ให้ความไม่ดีเกิดขึ้น จะได้ทำความดีให้เกิดขึ้นอยู่เสมอ จะได้รักษาความดีที่มีอยู่แล้ว ไม่ให้เสียไป โดยมากเราทำดีเลย ดีได้อยู่แต่เรารักษาความดีไม่ได้ เราก็ไปถือเอา ที่เราทำดี แต่ที่มันเสียไปเราไม่พูด เราไม่คิด และก็ไม่เสียดายความดีที่มันเสียไป จึงเรียกว่ารักษาความดีไว้ไม่ได้ คนเรานั้น มีการทำความดีได้ แต่จะรักษาความดีไว้ไม่ได้ ดีแล้วความดีนั้นก็ เสื่อมสูญไปหมดไป ความที่จะ ดีอยู่ดีคงที่ เลยไม่มี แต่ละคนก็มีความดีด้วยกัน ไม่อย่างหนึ่งก็อย่างหนึ่ง แต่จะรักษาได้หรือไม่ได้ เป็นหน้าที่เราจะต้องคิดต้องค้น ต้องให้รู้ให้เข้าใจไว้ เราต้องคิดต้องค้นในตัวของเรา ดีกว่าเราจะปล่อยจิตปล่อยใจให้ เพลิดเพลินไปตามอารมณ์ ซึ่งไม่เป็นสาระประโยชน์แก่ตนของตน ยิ่งคิดมันก็ยิ่งเพลินไป อารมณ์ของโลกอันนี้ มันพิสดาร คือวิจิตรพิสดาร ที่จะต้องทำให้จิตของเรานี้ ลุ่มหลงมัวเมา ทุกสิ่งอย่างมีความวิจิตรพิสดารไป รูป ก็มีความวิจิตรพิสดาร เสียง มีความวิจิตรพิสดาร กลิ่น มีความวิจิตรพิสดาร รส ก็มี ความวิจิตรพิสดาร ความสัมผัสถูกต้อง มีเรื่องวิจิตรพิสดารไป ถ้าเราไปหลง ตามความวิจิตรพิสดาร อารมณ์ในจิตในใจของเราก็คิดแล้วคิดอีก ยิ่งคิดก็ยิ่งเพลินไป ท่านว่าเป็นเรื่องของ ตัณหา พระพุทธเจ้าจึงแสดงว่าตัตระตัตราภินันดินี ยิ่งคิดก็ยิ่งเพลิน ไม่มีทางที่สิ้นสุด ถ้าเราคิดว่าดีก็เห็นแต่ดีไป พระพุทธเจ้าจึงสอนให้คิดมีเหตุมีผล คือสิ่งใดที่มีคุณ สิ่งนั้นก็ย่อมมีโทษ เราต้องมองเห็นโทษด้วยเห็นคุณด้วย อย่างกามคุณทั้งหลาย ท่านก็เรียกว่ากามคุณ เพราะมีคุณอยู่ แต่เราก็ต้องคิดถึงโทษของกามอีก กามโทษยังมี ทีนี้เราจะมาคิด ว่าโทษกับคุณนั้น ส่วนไหนมากน้อยกว่ากัน พระพุทธเจ้าทรงรู้เห็นแล้วว่า กาม มีคุณน้อย มีโทษมาก ท่านจึงสลัดส่วนคุณ อาสลัดส่วน คุณออกไปแล้ว ก็ได้มาพิจารณาถึงโทษ เพราะเห็นโทษ เป็นสิ่งที่เผ็ดร้อน เป็นสิ่งที่ร้าย พระอริยเจ้าทั้งหลายจึงไม่ปรารถนา ในกามคุณ เพราะโทษ ร้ายแรง คุณมีนิดเดียว อุปมาเหมือนกันกับยาพิษที่เคลือบด้วยน้ำตาล จะมีหวานอร่อยอร่อย นิดเดียว แต่โทษถึงตาย ยาพิษมีโทษถึงตาย ใครเล่าจะไปรับ ประทาน ให้มันมีโทษแก่ตัวเอง คนหลง ก็สำคัญว่า อร่อยอร่อยแต่เพียงที่เคลือบภายนอกนิดเดียวเท่านั้น แต่แล้วก็จะต้องถึงความที่น่าฉิบหาย เพราะ ไปหลงแต่ส่วนคุณนิดเดียว สัตว์โลกทั้งหลายที่หลงมัวเมาอยู่กับกามคุณก็เช่นเดียวกัน ไปหลงส่วนคุณที่นิดเดียวนั้น โทษมากต่อมาก เราไม่รู้ เราไม่เข้าใจ เพราะอวิชชาปกปิดหุ้มห่อจิตใจของเรา ให้มองไม่เห็น ตามความเป็นจริง เมื่อเราลุ่มหลงมัวเมาไป เป็นการที่ทำลายความสุข ของตัวเองสักเท่าไหร่ เราไม่ได้คิด เรามาคิดเอาแต่ส่วนคุณนิดเดียว เท่านั้น จึงได้เกิดความหลงจึงได้เกิดความเมา ทีนี้เมื่อเรามาคิดถึงคุณเราก็เพลิดเพลินไป ไม่มีทางที่สิ้นสุด ยิ่งคิดก็ยิ่งหลง ยิ่งเพลิดเพลินมัวเมาไปเรื่อย แล้วสิ่งที่มันเป็นโทษเกิดขึ้น เลยไม่เอามาคิด ไม่เอามาเป็นความ รู้ในจิตของตน นี่แหละจึงเรียกว่าสัตว์ ผู้คล้องอยู่ ผู้ติดอยู่ ติดในรูปติดในเสียงติดในกลิ่น ติดในรส ติดในความสัมผัสถูกต้อง ติดแล้วมัวเมา ลุ่มหลง ถอนตัวออกไม่ได้ ความหลงอันนี้ก็หลงไปจาก ตัวของเรา หลงจากรูปร่างกายของเรา ทั้งที่รูปร่างกายของเรานั้น ปรากฏเป็นความทุกข์อยู่ ทุกขณะทุกเวลา แต่เราก็ไม่ได้คิดไม่ได้มอง ความโสโครกสกปรกของร่างกาย ปรากฏออกมาให้เห็นอยู่ ทุกวันทุกเวลา ความเน่าความเหม็นของร่างกายก็รู้ก็เห็นอยู่ แต่ไม่ได้เอามาคิด ดูแต่ละถ่ายออกมา ถ่ายหนักก็ดีถ่ายเบาก็ดี เป็นสิ่งที่น่าเกลียดทั้งนั้น กลิ่นก็น่าเกลียด สีก็น่าเกลียด ออกมาจากไหน ก็ออกมาจากท้องของเรานี้เอง ท้องของเรานี้เอง ที่ตาของเราออกมาจากไหนก็ออกมาจากตา ที่จมูกเราออกมาจากไหนก็ออกมาจากจมูกที่ฟันเรามาจากไหน ก็ออกมาจากปากของเรานี้เอง เสลดน้ำลายออกมาจากไหน ก็ออกมาจากปากของเรา เหงื่อไคลออกมาจากไหนก็ออกมาจาก ร่างกายของเรานี้ทั้งสิ้น ผ้าที่เรานุ่งห่มมาเห็น เกิดสาบขึ้นมา กลิ่นที่ไม่ดีมาจากไหน ออกมาจากร่างกายของเรานี้ทั้งสิ้น ผ้านุ่งห่มถึงว่าเศร้าหมองถึงดำ ถึงเปื้อน เพราะความสกปรกนั้นก็ออกมาจากร่างกายของเรานี้ ออกมาติดเสื้อผ้า ที่เรานุ่งห่ม หมอนหนุนศีรษะ ก็เกิดสกปรกความสกปรกมาจากไหนก็มาจากศีรษะของเรานี้เอง ผ้าปูนอนสกปรก มาจากไหนก็มาจากตัวของเรา ผ้าเช็ดเท้าสกปรกก็สกปรกก็สกปรกจากเท้าของเรา ผ้าเช็ดมือสกปรกสกปรกที่ไหนก็สกปรกจากมือของเรานี้เอง แล้วเราก็รู้ก็เห็นกันอยู่ทำไมเราจึงไม่คิด ทำไมเราจึงไม่รู้ทำไมเราจึงไม่เห็น แล้วทำไมเราจึงหลงจึงเมาว่า ร่างกายของเรานี้สวยสดงดงามน่ารักน่าใคร่ น่ายินดีน่าปรารถนา มันจะน่ารักน่าใคร่ที่ไหน ล้วนแต่เป็นของโสโครกสกปรกซึ่งน่าเบื่อหน่าย น่าสลดสังเวชความหลงความเมาของเรา